สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีปหนึ่ง บทที่สาม เรื่องเพื่อนกันค่ะ มารู้จักคำนำเรื่องซิว่ามีอะไรบ้าง รู้จักคำนำเรื่อง มีอะไรนะ มีไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอ๊ก แอ๊ก อ่านทันกันหรือเปล่านะ เพื่อนกัน ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปหา เด็กเด็ก เด็กเด็ก ดูภูผา เด็กเด็ก ดูลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบบัว ไก่ จ้องเพื่อน ช้าง ตัวโต ลูกช้าง ชูงวง ร้อง แอ๊ก แอ๊ก ภูผา ดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน จบภาษาพาที บทที่สามแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ